เปิดเก้านางเอกโบกมือลาช่องเจ็ดหวังดังเปรี้ยงกว่าเดิม บินออกจากช่องแจ้งเกิดโผล่ซบอกช่องอื่น แป๊กหรือปัง เปิดเก้านางเอกเคยขึ้นแท่นเป็นโลโก้ช่องโบกมือลาช่องเจ็ดหวังดังเปรี้ยงกว่าเดิม หนึ่ง โบว์ เมลดา เป็นนักแสดงนักร้องและนางแบบชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทย คิสมีไฟ จากค่ายกามิกาเซ่ หลังจากการยุบวงดนตรีก็ได้เซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ด ปัจจุบันได้หมดสัญญากับทางช่องเจ็ด และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม สอง พิม พิมประภา เป็นนักร้องนักแสดงและนางแบบชาวไทย เริ่มเป็นที่รู้จักจากการเป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทย หลังหมดสัญญากับทางช่องเจ็ด กลายมาเป็นนักแสดงอิสระ สาม ชมพู่ อารยา เป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยอังกฤษ อดีตนักแสดงสังกัดสถานีช่องเจ็ด ปัจจุบันเซ็นสัญญากับทางช่องสาม นุ่น วรนุช เป็นนักแสดงชาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการชักชวนของแก้วพรีเมียร์ และแสดงละครเรื่องแรกกับทางช่องเจ็ด เมื่อปีพ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ และล่าสุดกำลังหวนคืนจอช่องเจ็ด ห้า มิน พีชญา เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยที่มีชื่อเสียง อดีตนักแสดงสังกัดสถานีช่องเจ็ด ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ หก แพนเค้ก เขมนิจ เป็นโฆษกพิเศษกองทัพเรือ นักแสดงและนางแบบชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด ได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสี่ และตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลก และสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงช่องเจ็ด ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าแปด เจ็ด ปุ๊กลุกฝนทิพย์ มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล สองพันสิบ ที่ลาสเวกัส และเผย อ้ำชวนกลับไปเล่นละครช่องเจ็ด แปด ใหม่ดาวิกา เป็นนักแสดงนางแบบนักธุรกิจลูกครึ่งไทยเบลเยียม ได้เซ็นสัญญากับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ผลงานแสดงภาพยนตร์ที่ได้ออกฉายเรื่องแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องพี่มากพระโขนง นับว่าประสบความสำเร็จเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หมดสัญญากับทางต้นสังกัด ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ เก้า แซมมี่ คาวเวล เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย ในสังกัดช่องเจ็ด เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดและได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันเจ็ด มีผลงานในวงการบันเทิง เช่นละครโทรทัศน์ และได้หมดสัญญากับทางช่องเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่